안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข่าวเดทจากวีแล้วก็เจนนี่นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆทั่วโลกต่างให้ความสนใจ และล่าสุดนี้นะครับทางต้นสังกัดอย่าง HYBE เนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของ YG Entertainment นั้นยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับข่าวลือนี้ออกมาเลย ในส่วนของ HYBE นะครับต้นสังกัดของ BTS หนุ่ม V หรือว่าแทยองนั้นได้ออกมาพูดถึงเรื่องรูปภาพที่ถูกปล่อยออกมานะครับจาก Paris นั่นเองไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอเองก็ตามนะครับที่ V กับเจนนี่ที่ถูกคาดไว้นะครับว่าเป็น V กับเจนนี่นั้นเดินจับมือกันอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็รูปภาพที่ไปเที่ยวในที่ต่างๆ ซึ่งตัวคลิปวิดีโอและรูปภาพเหล่านี้ก็เป็นที่สนใจจากแฟนๆทั่วโลกเลยแล้วก็ต่างจับตามองนะครับว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงทางค่ายต้นสังกัดของทั้งสองคนนั้นจะออกมายืนยันว่าทั้งคู่เดทกันจริงๆไหมหรือว่าอะไรนะครับในตอนนี้ HYBE ได้ออกมาบอกว่าเรื่องราวต่างๆนั้นยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดหรือว่าที่ชัดเจนพอแต่ว่านี่เป็นเรื่องของศิลปินเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินนะครับ HYBE เองก็ออกมาพูดแบบสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับเลยไม่ทราบรายละเอียดแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปินนะครับไม่ได้เป็นการแถลงการอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่ได้ออกมายืนยันนะครับเพียงแค่บอกกับทุกคนว่านี่คือเรื่องส่วนตัวของศิลปินนะครับเท่านั้นเองเลยและ YG เองก็ยังไม่เคลื่อนไหวนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยออกมาร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าหากทั้งคู่จะเดทกันจริงๆเนี่ยก็พร้อมเข้าใจเพราะว่าทั้งวีแล้วก็ทั้งเจนนี่เนี่ยก็ต่างโตกันแล้วมีวุฒิภาวะแล้วแล้วก็มีความคิดที่จะสามารถเลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้แล้วไม่ใช่เด็กน้อยอายุ10ต้นๆหรือว่าเด็กมัธยมปลายแต่ว่าพวกเขาเข้าสู่ช่วงอายุเลย25กันไปหมดแล้วนะครับก็มีความคิดเป็นของตัวเองและน่าจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นกว่าเดิมแฟนคลับเนี่ยก็น่ารักกันมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็จะ support ทั้งเจนนี่แล้วก็วีกันต่อไปแต่ว่านั่นแหละนะครับมีคนน่ารักก็ต้องมีคนที่ไม่น่ารักเหมือนกันก็ออกมาโจมตีทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนนี่หรือว่าวีเองก็ต่างโดนโจมตีกันแล้วก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ยออกมาร่วมแสดงความยินดีกันนะครับเพราะนี่ไม่ได้เป็นเรื่องแรกหรือว่าเป็นข่าวลือแรกก็มีแบบว่านานๆก็ออกมาแล้วเหมือนกันยังไงก็รอทางค่ายต้นสังกัดของทั้งคู่เนี่ยออกมายืนยันอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาอัปเดตเพิ่มเติมหากมีอะไรที่เพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็มีเพียงแค่ HYBE ที่ออกมาชี้แจงว่าเป็นเรื่องของศิลปินเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง